Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
ใครกำลังคิดถึงคุณจนแทบคลั่ง เรามาดูดวงกันว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับที่กำลังคิดถึงคุณ วันนี้เป็น topic ที่เราไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะครับ จะเป็นใครบางคนที่เราเองก็อยากรู้ว่า มีไหม คนที่คิดถึงอยู่เนี่ย แล้วคิดถึงระดับไหน คิดถึงระดับแทบคลั่งหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็น topic ของเราในวันนี้นะที่เราจะมาดูดวงกันข้างหน้าเพื่อนๆมีไพ่ทั้งหมดสามใบเป็นตัวแทนของไพ่สามกองนะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกนะ เราจะเลือกนะหนึ่งจากสามนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบถูกใจมากกว่าหนึ่งใบ ก็ลองเลือกดูก็ได้เผื่อมีพลังงานมากกว่าหนึ่งพลังงานที่กำลังคิดถึงคุณ ที่กำลังคลั่งไคล้คุณที่กำลังแบบว่าเออชอบคุณอะรู้สึกดีๆต่อคุณนะแทบคลั่งเลยนะ กองที่หนึ่งนะครับกองเรือ กองที่สองครับกองม้าและกองที่สามบิชอป เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับ กดที่ time stamp รับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ time stamp ของช่องเราจะอยู่ใน description นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับ นี่คือกองที่หนึ่งกองเรือนะครับ ใครกำลังคิดถึงคุณแทบคลั่งไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับเป็นไพ่ The Sun ลักษณะของชาวกองนี้เป็นคนที่มีความสนุกสนานมีความร่าเริงเป็นคนยิ่งใหญ่ มีความยิ่งใหญ่ในตัวนะครับโอ้ลักษณะของไพ่ The Sun เนี่ยเป็นตำนานอียิปต์เลยนะ เป็นคนยิ่งใหญ่คือเป็นระดับจักรพรรดิใช่ไหมเออบางคนเชื่อว่าเป็นแบบเป็นเทพเป็นสมมติเทพ ชาวกองนี้จึงมักได้รับการยกย่องจากคนรอบข้างเพราะพลังงานดี มีพลังงานที่ล้นเหลือนะครับเป็นคนที่แบบเติมอะไรในชีวิตเพิ่มขึ้นนะให้ตัวเองตลอดเวลา เป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา เป็นคนที่มีความสนุกสนานร่าเริงแต่ยังแฝงความเป็นเด็กอยู่ได้ นะแฝงความเป็นเด็กด้วย ครับอันนี้คือด้านดีๆของคุณนะครับและนี่คือไพ่ The Sun เรามาดูกันนะว่าอะไรอีกที่เป็นพลังงานของคุณนะเออจะได้รู้ว่าพลังงานแบบไหนที่มันดึงดูดคนที่ทำให้คลั่งคุณเนี่ยนะ หกไม้นะครับความเป็นเพื่อนความสำเร็จนะครับการประสบความสำเร็จชัยชนะต่างๆราชาเหรียญนะครับความเป็นมั่นคงความปึกแผ่นนะครับเป็นคนที่ดูอาจจะดูแข็งๆนิดนึงเก่งในเรื่องโลกวัตถุนะครับเก่งในเรื่องวัตถุมีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยแต่อาจจะนะไพ่ราชาเหรียญเขาอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของจิตใจเรื่องของแบบการปลอบประโลมอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ครับ Page of Swords นะครับเนี่ย Judgment วิชาวกองนี้เป็นคนที่แบบจริงจังมากเลยนะครับการใช้ชีวิตของคุณนะครับเป็นคนที่ดูจริงจังมุ่งเน้นเรื่องของความสำเร็จนะครับความสำเร็จในทางโลกก็ได้นะไม่เป็นไรมันก็ไม่ใช่ข้อเสียนะมันเป็นข้อดีนะความสำเร็จในเรื่องทางโลกเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เก่งกาจนะกล้าที่จะยืนหยัดกับ ความถูกต้องกล้าที่จะยืนข้างความถูกต้อง แม้ว่าศัตรูจะตัวใหญ่กว่านะแต่เราก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกลัวนะเออง้างเตรียมง้างก็คือเตรียมเตรียมไฟนะเตรียมสู้นะเตรียมสู้ นี่เป็นด้านดีเป็นจุดเด่นนะครับ เป็นความเก่งของคุณ นะครับ ความเก่งของคุณ แล้วก็นี่คือไพ่ judgment ลักษณะของไพ่ judgment เนี่ยเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบ เหมือน เอ่อ ค่อนข้างจะ มีความตื่นรู้อ่ะเออมีความตื่นรู้คือทันโลก เข้าใจโลก แล้วก็เข้าใจในมุมของทางธรรม เข้าใจว่าคนคนหนึ่งที่เขาคิดอะไรแบบทางโลกเนี่ย เขาคิดอะไรรู้สึกอะไรยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดเด่นของคุณนะ เป็นด้าน เป็นด้านแบบเด่นของคุณนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใครอ่ะกำลังคิดถึงคุณจนแทบคลั่ง ขอดูหน่อยสินะครับว่าเขาเป็นใคร เจ็ด ดาบนะครับแปดไม้ Lover โอ้ แล้วก็ Six of Cups เป็นเพื่อนเก่ารักเก่าพลังงานเก่าๆนะ อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาแล้ว มีการแอบพูดแอบคุยนะ เออแอบแอบแบบเหมือน เหมือนเคยคุยกันอะคุยกันแอบแอบคือหมายถึง inbox นะ เออหมายถึง inbox อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนเนี่ยคุยกันแต่ว่าไม่ได้แบบยังไม่ได้เปิดตัวอะไรเท่าไหร่นัก ก็มี energy คล้ายคนคุยเก่าหนึ่งละ เออสองก็คือเป็นคนที่แบบคุยแบบผ่านๆนะ คุยแบบผ่านๆ เคยคุยกันมาแล้ว นะครับ เขาเป็นคนที่มีความน่ารักนะครับ มีความน่ารัก มีความตื่นเต้น คือคนอื่นเวลาเห็นเขาอะจะรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าคนอื่นเวลาเห็นเขารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ก็เลยจะมารุมมาตุ้ม จะมารุม <laughs> มารุมชีวิตนะรุมรอบรายล้อมรอบตัวเขาเนี่ย นะนี่คือการทำงานของเสน่ห์ของเขาอะ มันอาจจะทำให้เราปวดหัวก็ได้ เพราะว่าเสน่ห์แรง แล้วก็มีคนเข้ามาคุยกับเขาเยอะ และการที่เขายังไม่ได้แบบให้สถานะหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เขาแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรดูโสดอยู่อย่างเงี้ย คนก็จะเข้ามาหาเขาเยอะนะครับ มี energy แบบเพื่อนเก่ารักเก่า เวลาใครไปคุยกับเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าได้กลับไปอายุ สิบสี่ อีกครั้ง ได้กลับไปมี puppy love นะครับ เขาเป็นคนรวดเร็วหยิบจับอะไรมาทำก็งอกเงยนะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก แต่ว่าจะดูมีความลึกลับนิดนึง ความลึกลับตรงนี้มันก็น่าค้นหา แล้วมันก็ดึงดูดคนให้เข้ามาจีบเขาด้วย นะครับ เขามักจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรยังไงกับเรานะ มาเกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรกัน เป็นคนแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามเรานะครับ มี energy แบบเพื่อนเก่ารักเก่า แล้วก็มีการแบบแอบชอบนะครับ จริงๆเขาก็มีใจกับคุณเหมือนกันนะ อาจจะรู้สึกว่าคุณรับมือยากนะ ก็เลยแอบสอดแอบส่องนะครับ มีความแตกต่างกัน มีความคิดแตกต่างกัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคงอยาก commit เพราะว่าโดยเฉพาะตัวเราเนี่ยมีความแบบชอบความมั่นคง ไม่ชอบอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงโลเลนะครับ ในขณะที่ตัวเขาเขาจะมองว่าแบบ เอ้ยชีวิตของเรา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 เลือกความสุขอะไรอย่างเงี้ยเออคือเราเราเป็นสุขนิยมนะครับส่วนตัวคุณจะหนักแน่นจะมีความหนักแน่นจะเน้นการใช้เหตุผล นะ ตรงนี้ก็เลยอาจจะมีแบบความขัดแย้งกันนะเกิดขึ้นได้นะเป็น energy ของแบบเพื่อนเก่ารักเก่าหรือคนที่เคยรู้จักกันคนที่เคยคุยกันแล้วเขาปิ๊งคุณอยู่ แต่อีกใจนึงเขาก็ยังเถียงตัวเองอยู่ไอ้ตัวคุณดูจริงจังอะ แต่ไพ่อาจจะกลับกันนะเขาเป็นเราเราเป็นเขาอย่างเงี้ยได้นะครับและ action มาจะออก action อะไรยังไงต่อไปอยากรู้ นะเก้าดาบดูเขาคิดมาก ดูเขาคิดเยอะดูมีความทุกข์เก้าไม้มีเลขเก้าสองใบนะครับมีความทุกข์ยังไงต่อนะ กำลังคิดว่าจะเอายังไงต่อนะครับมีการทบทวนอดีต นะแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นฝ่ายคุณเนี่ยมีการบล็อกกันในบางช่องทางมีการติดต่อมีการกด select นะ select คือเห็นน้อยลง นะ และบางคนอาจจะมีการลงดาบนะมีการลงโทษเขาไปแล้วแบบ มาไม่จริงจังใช่ไหมอ่านี่ต้องต้องโดนต้องต้องพักการเรียนนะ <laughs> เออต้องต้องให้ใบแดงแล้วแบบนี้นะให้ใบเหลืองใบแดงไปพักก่อนนะ นะบางคนก็จะมีการไปลงโทษเขา <laughs> อะไรแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเรากันนะ พระอาทิตย์ของเราสองคนเนี่ยเด่นนะดาวอาทิตย์เด่นดาว ดาวพลูโตของคุณเด่นเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการ transform การตื่นรู้นะครับการ awakening เนี่ยอย่างเงี้ย เอ่อ lover ของเขาเด่นนะเออการเป็นคนที่แบบมีเออ lover อะไอราศีคนคู่ นะราศีคนคู่ของเขาว่าเด่นนะครับเออบ่งบอกถึงความ friendly นะไปอยู่ที่ไหนก็แบบเป็นเป็นเพื่อนกับเขาได้หมดนะครับความเป็น friendly ตรงนี้ก็มีราศีคนคู่ของเราสองคนนะครับ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เป็นดาวของความรักแต่ว่าภพที่ห้าภพปุตตะหมายถึงอะไรที่เป็นความเป็นเด็กนะความเป็นเด็กก็สนุกสนานร่าเริงแต่อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้จริงจังยังไม่ได้ทิ้งตัวนะโอเคเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ กองที่สองของเรานะครับกองที่สองของเราคือกองม้า topic ของเราวันนี้ก็คือใครกำลังคิดถึงคุณจนแทบคลั่งเรามาดูกันสินะครับว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นใครนะกองม้าของเราไพ่ที่เป็นเพื่อนเลือกนะครับเป็นไพ่ Six of Wands นะหกไม้โอ้โหลักษณะของไพ่หกไม้เนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับหยิบจับอะไรมาทำ ก็มีคนร่วมทางเดินทางไปข้างหน้านะครับเพราะว่าความเก่งความประสบความสำเร็จของเรานะครับ มันทำให้คนรอบข้างเนี่ย ไว้เนื้อเชื่อใจ ที่จะร่วมหัวจมท้ายที่จะลงนะลงทีมเดียวกับเราไปด้วยกันกับเรา เดินหน้าไปกับเรานะครับทำให้คุณเนี่ยมี follower และมีผู้ติดตาม นี่เป็นด้านดีของคุณนะครับเกิดจากความกล้า นะแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือความเป็นผู้นำ เราไม่ได้พูดถึงความผิดถูกหรืออะไรนะแต่ความเป็นผู้นำเนี่ยต้องมาก่อน นะเออเป็นผู้นำทำให้ดูได้อย่างเงี้ยก็เป็นคนเก่งคนนึงเลยล่ะ เรามาดูกันซิว่าอะไรเป็นพลังงานของคุณนะ ส่องหน่อยสิพลังงานของคุณเนี่ยมีไหม อืม สองดาบนะ ราชาดาบนะครับ เด็กถือดาบ นะแล้วก็ Ace of Wands นะหนึ่งไม้ ชาวกองนี้เนี่ยมักจะใช้พระเดชนะมากกว่าพระคุณนะแต่ก็เป็นคนเก่งแต่เป็นคนขึงขังอ่ะ เออเป็นคอคนขึงขัง <laughs> ไม่ค่อยไปสนิทชิดเชื้ออะไรแบบ กับใครง่ายๆคือคุณจะมีแบบความเป็นมิตรของคุณจะมีทีมงานของคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบ นะ คือถ้า assign งานนะสั่งงานอะไรให้ใครเนี่ย คุณจะดูเลยว่าประสบความสำเร็จอะไรแค่ไหนคือมีการวัดผลคือมันต้องชัดเจนมันต้องเป๊ะ นะระบบตัวลงตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยเออจะมาแบบ เอาคร่าวๆประมงประมาณไม่ได้ ต้องเป๊ะนะ ชาวกองนี้ก็เลยต้องต้องมีความเป๊ะในตัวนะใครจะทำงานกับเขาเนี่ยต้องต้องเป๊ะหน่อยนะใช่ไหม ดูซิว่าใช่ตัวคุณหรือเปล่านะ ก็จะมีความแบบต้องต้องมีความเป๊ะนิดนึง จากนั้นนะครับ สิ่งที่เป็นตัวคุณเนี่ยก็คือการเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง นะอาจจะดูแก่นแก้ว อาจจะดูเป็นเด็กที่ ดูก้าวร้าวมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ก็ได้นะถ้าคุณยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมพอโตมาก็จะมีความมั่นใจในตัวเอง นะครับปกครองคนได้ดี แต่มักจะใช้พระเดชมากกว่านะครับแล้วก็ดูความสำเร็จสินะดูความสำเร็จเป็นสำคัญประโยชน์นิยมเออใช่ถ้าเป็นแบบเป็นนักปราชญ์ยาคงจะคนคุณคงจะเป็นนักปราชญ์แนวแบบประโยชน์นิยมนะคือเน้นอะไรที่เป็นประโยชน์ นะแต่ไม่ใช่แบบการใช้เจตนาอย่างเดียวมันต้องมีประโยชน์มันต้องสร้างผลลัพธ์ด้วยนะมี passion เสมอเสมอตัวคุณมี passion เสมอเสมอมีความทะเยอทะยานในด้านที่ดีอ่ะนี่แหละคือ passion ที่เราจะได้ขับเคลื่อนตัวเองเวลาเราทำงานทำการขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าด้วย passion นะเรามาดูซิว่าใครอ่ะเออกำลังคิดถึงคุณแทบคลั่งเนี่ยใครเนี่ยส่องหน่อยซิสิบไม้นะ หกดาบนะนี่ สิบดาบนะครับแล้วก็ The World นะครับ ชาวกองนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบ มีคนมาพึ่งพิงเขาเยอะเพราะเขามีมุมน่ารักน่ารักนะครับมีมุมน่ารักน่ารักเป็นคนที่แบบก็เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องความทุกข์ความเศร้า เขาจะจับสัญญาณคนอื่นน่ะได้ดีใครที่กำลังทุกข์ใครที่กำลังเศร้า นะเขาก็ค่อนข้างจะแบบ เข้าใจ นะค่อนข้างจะมีมีความเข้าใจ นะเข้าใจคนทุกข์คนเศร้าแต่ตัวเขาเนี่ยมักจะมีมี energy ที่ดูเหมือนเป็นคนที่แบบ ช้ำเลือดช้ำหนองอยู่กับตัวหน่อยๆอ่ะคือแบบเหมือนอมทุกข์อ่ะ แต่จริงๆอย่าไปว่าเขานะเพราะว่าเขาเองก็แบบ มีความ มันเขาก็มีเหตุผลที่ทำให้เขาทุกข์จริงๆ นะครับ มีงานมีอะไรเงี้ยเขาแบกแบกอะไรไว้กับตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะบางทีก็อาจจะต้องรับผิดชอบอะไรที่มันเกินตัวรับผิดชอบคนที่บ้าน นะรับผิดชอบ กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเขา นะรับผิดชอบต่อ เอ่อเขาเรียกว่า ชีวิตที่อยู่ข้างหลัง อ่าก็เป็นชีวิตที่แบบค่อนข้างต้องมีอะไรให้คิดเยอะพอสมควร นะครับก็เลยดูเป็นคนเครียดๆเนาะ แต่เขาชอบในมุมหนึ่งที่ตัวคุณเนี่ยจริงจัง แม้ว่าตัวคุณจะดู ไม่เครียดเท่าเขาแต่เขาก็รู้สึกได้ว่า คุณมีความจริงจัง มีความจริงจังมีความแบบ เออจะทำอะไรแล้วคุณเอาจริงอ่ะเขาก็เลยชอบพลังงานนี้มีความเป็นผู้นำสูงในตัวคุณนะครับ ส่วนตัวของเขาจะชอบช่วยเหลือคนรอบข้างจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบกๆหน่อยอ่ะถ้าพูดตรงๆนะ จะมีความแบกๆอยู่ในตัวของเขานะครับแบกนั่นแบกนี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาจะเก่งในเรื่องสังคมการเข้าสังคม ความแตกต่างทางสังคมอะวัฒนธรรมใช้คำนี้ดีกว่านะ เก่งในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ภาษาด้วย นะครับ ค่อนข้างทำงานหนักและ workaholic คนเนี้ยและเขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเนี่ยจะมาคิดถึงเนี่ยเอออยู่ดีๆมาคิดถึงได้ยังไงเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกันฮะ สามไม้เป็นลักษณะของคนแอบดูแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามแอบคลั่งไคล้คุณนะครับชาวกองนี้มีความคลั่งไคล้ปรากฏขึ้นมาชัดเจนมาไพ่ Devil ปรากฏตรงนี้มีความแอบสอดแอบส่องคลั่งไคล้ติดตาม นะ มากไหมเนี่ยโอ้ ค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วเก็บไปคิดไปฝันนะครับพยายามปรับตัวพยายาม blend in เข้ากับชีวิตคุณนะครับแสดงว่าเวลาที่เขาเห็นคุณทำอะไรในโซเชียลหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีการแบบคล้ายๆว่าทำตามแต่ก็ค่อนข้าง obsess อยู่นะ obsess แปลว่าอะไรหมกมุ่นนะหมกมุ่นในตัวคุณพอสมควรนะ เออถึงขั้น stalk ไหม ก็ก็ก็ส่องอยู่พอสมควรนะนะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะแล้ว action ล่ะ action ต่อไปนะครับ คือไพ่ไม่ได้บอกเลยว่าพลังงานตัวเขาเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นอะไรกับเราเนาะ แต่ก็ ก็ค่อนข้างคลั่งอ่ะ นะ คือแอบติดตามแอบสอดแอบส่องมานานแล้วเออลองดูซิว่า story stalker อะไรเนี่ยมีแอบส่องไหมเพราะคนนี้เขาก็จะส่องแบบตรงๆเหมือนกัน นะครับ เขาพยายามจะเข้ามาเข้ามาจีบนะจะพยายามมาใช้เวลาร่วมกันกับคุณจะพยายามเข้ามาว่างั้นเถอะ แสดงตัว จะไม่ได้แบบแอบคลั่งอยู่เงียบๆแต่จะมีการแสดงตัวจะมีการมากดไลค์บ่อยๆจะมีการมา มาให้พบเห็นมาเดินมาผ่านมาป้วนเปี้ยนหรือบางครั้งมาชวนคุย นะมาชวนคุยแล้วเขาค่อนข้างจะจำเรื่องราวของเราได้ดังนั้นใครที่ปิดตัวเงียบตัวคุณเนี่ยถ้าปิดตัวเงียบอะไรอย่างเงี้ยพยายามคุยกับคนรอบข้างแล้วคนคนนี้จะปรากฏตัวขึ้นมาชัดเจนขึ้น นะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของเราเนี่ยไพ่ไม่ได้บอกเลย ของเขาเนี่ยมีดาวเสาร์เด่นนะ ก็เป็นคนอดทนนะ ดาวเสาร์เด่นนะ ราศีแมงป่องของเราเด่นนะครับ ดาว ดาวพลูโตเด่นนะครับ บ่งบอกว่าเออถ้าเกิดว่าชอบการพัฒนาชีวิตนะทำเลยนะครับ แล้วก็ภพที่สิบสองนะครับ เกี่ยวกับ spiritual นะ เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกอะไรอย่างเงี้ย จิตวิญญาณนะ การจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าการอะไรที่แบบมีความซ่อนเร้นนะ ภพที่สิบสองเนี่ย แต่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับ spiritual มากกว่านะ เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สาม กองที่สามของเราคือกองบิชอปและ topic ของเราวันนี้ก็คือใครกำลังคิดถึงคุณจน แทบคลั่ง เรามาดูกันนะครับว่าใครเนี่ยแทบคลั่งเลยนะครับ ดูไพ่ที่เพื่อนเลือกสิ นี่เป็นไพ่สิบไม้นะครับ ลักษณะของอะไรที่มีการเติบโตนะครับ ความแบบ ความสุด ความสุดอะสุดยอดจริงๆนะ เออ แต่มีต้นไม้เกิดขึ้นนะครับ มันบ่งบอกถึงการที่คุณเป็นคนที่ทำงานหนัก เป็นคนที่ workaholic นะครับแต่การทำงานหนักเนี่ยมันก็ดึงดูดผู้คนให้เข้ามารายล้อมรอบชีวิตคุณเหมือนกันนะ คุณอย่าลืมแบ่งเวลาไว้พักผ่อน แบ่งเวลาไว้รับผิดชอบ แบ่งเวลาไว้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ แบ่งเวลาแบ่งเงิน แล้วก็เจียดเวลามาทำสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับด้วยนะครับ คุณอย่าไปไปทีมแบกคนเดียวอะไรเงี้ย บางทีมันจะแบบหนักเกินนะครับ เข้าใจว่าคุณชอบทำงาน เออแต่ชาวกองนี้ชอบทำงานจริงๆ ชอบทำงาน ชอบทำงานหนักนะ ไม่ชอบปล่อยให้ตัวเองว่างๆบางทีช่วงนี้งานจะเข้าในชีวิตคุณเนี่ยค่อนข้างตึงมือเลยทีเดียว เรามาดูกันอะไรที่เป็นพลังงานของคุณเนี่ย ดูหน่อยสิ พลังงาน พลังงาน พลังงานดีๆ มีไหม ราชินีดาบนะครับ นี่ Lover นะครับ The Fool เออมีมุมเด็กๆนะ เออดี มีมุมเด็กๆพี่เข้มรู้สึกว่าพลังงานมันจะได้ balance กันน่ะ เพราะพลังงานของความรับผิดชอบ พลังงานของการแบบทำงานเยอะเนี่ย มันดูแล้วแบบ เออ มันเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นขึ้นไปเนาะ แต่พลังงานของความเป็นเด็กก็มีนะครับ อ่ะก่อนอื่นเรามาพูดถึงมุมของแบบความเป็นผู้ใหญ่ก่อน คุณชอบเก็บหอมรอมริบนะ เก็บเงินนะครับ เก็บเงินเก็บของนะครับ เป็นคนที่ชอบสะสม สะสมเงินสะสมของนะครับ เออ มีเงินเก็บนะ ชาวกองที่คุณคู่ควรกับเงินเก็บเงินออมที่ดีนะครับ เก็บแล้วก็บางทีเอาไปลงทุนด้วยนะ อาจจะไม่ใช่เป็นเงินออมอย่างเดียว แต่เป็นการไปลงทุนนะครับ นอกจากนี้นะครับ ราชินีถือดาบยังคงบ่งบอกว่าคุณแก้ปัญหาปัญหาเฉพาะหน้าเหล่านี้ได้เก่งมากเลยนะครับ เป็นคนที่ฝ่าฟันฝ่าฟันต่ออุปสรรคต่างๆนะครับ ค่อนข้างเก่ง แต่ก็เป็นคนที่แบบเฮี้ยบนิดนึงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบเป๊ะอ่ะ เออ ต้อง ต้องเป๊ะอ่ะ งานอย่างนี้ต้องเป็นระเบียบอย่างเงี้ย จะมาแบบเล่นๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่าเวลางานเนี่ยจริงจังนะ แต่มุมเด็กๆนะครับ มุมของความรักนะครับ ทำให้คุณเนี่ยดึงดูดความรักเข้ามา คนรอบข้างอะชอบ คุณรู้จักการใช้เสียงสอง อ๋อ แน่นอนว่าคงไม่ใช่สถานที่ทำงานนะ <laughs> ก็อาจจะใช้เสียงสองกับเวลาแบบนอกสถานที่นอกเวลาทำงานกับคนคุยกับอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์นะ ซึ่งเนี่ยพี่เข้มถึงได้บอกว่ามันดีไง เพราะคนเราจะมาแบบจริงจัง จะมาแบบฟาด จะมาพูดพูดคุยกับแฟนเหมือนคุยกับลูกน้องอย่างเงี้ย สั่งสั่งสั่งยังไม่ได้นะ เออ ผู้ชายเพ่นหมดนะ ผู้หญิงก็เพ่นหมดนะ เออ บางทีมันก็ต้องมีแบบ ใช้เสียงสองบ้าง หวานบ้าง ออดอ้อนบ้าง หรือว่าทำตัวเป็นเด็กบ้างก็ได้ เพื่อให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยได้แบบ ได้ ได้ ได้โชว์ความเป็นผู้ใหญ่ แล้วเขาจะได้ภูมิใจในตัวเขาเองไง อันนี้เป็นมุมดีๆนะ ที่ ที่คุณก็รู้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคุณอยู่แล้วนะตรงนี้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้อยู่ในพลังงานเหล่านี้ เอาตัวเองมาอยู่ในพลังงานเหล่านี้สบายมาก คุณจะรายล้อมไปด้วยความรัก มีคนมารักมาชอบคุณนะครับ แล้วคุณจะมีความสดใสร่าเริง มีมุกตลก มีมุกตลกอยู่ตลอดเวลานะ คนรอบข้างชอบคุณน่ะ นะ คือล้มแล้ว กล้าที่จะหัวเราะกับการล้มของตัวเองนะ การล้มในที่นี้คือไม่ได้แบบไปล้มไปคว่ำอะไรอย่างนี้นะ แต่หมายถึงว่า เอ่อ หัวเราะกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆได้ เนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์ด้วยเหมือนกันนะ และเขาล่ะ เขาล่ะเป็นใคร ดูสิเขาน่ะ ใครนะที่แบบคิดถึงคุณแทบคลั่งเนี่ย เด็กถือถ้วยนะครับ สองไม้นะครับ เรารู้เหตุผลแล้วนะว่า คุณสมบัติของคุณเนี่ยดึงดูดเขาเข้ามา แสดงว่าเขาก็คลั่งเพราะคุณสมบัติที่พี่เข้มได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ย คุณสมบัติของตัวคุณเนี่ยนะ เก้าเหรียญนะ แล้วก็ The World นะครับ ดูคนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่น่ารักนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะ มี The World กับสองไม้นะครับ อาจจะเป็นคนทางไกล แอบส่องแอบมอง แอบส่องอยู่ห่างๆนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสงบนะ ค่อนข้างจะรักสงบ มีฐานะพอสมควร มีเงิน มีรายได้ มีเงินเก็บ และชอบเก็บเงิน แต่ว่าดูท่าทางเขาจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้แบบเก่งเงิน หรือว่าเก่งงานเท่าเราอะ แต่ดูเขาชอบใช้ชีวิตที่แบบเป็นอิสระ เป็นชีวิตชิลๆ แต่มีกินมีใช้นะครับ ชอบชีวิตที่แบบมีกินมีใช้นะครับ ตัวเขามีความรัก นะ มีคนมารักเขาเยอะ เอ็นดูจิ้มลิ้ม น่าเอ็นดูนะครับ ชอบธรรมชาติ ชอบอยู่กับสวน การจัดบ้าน การจัดสวน การดูแล ดูแลเอาใจใส่สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ดูแลเอาใจใส่สวน ดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ บริเวณเล็กๆหน้าบ้านอย่างเงี้ย เขาจะชอบมากเลยนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือความเป็นเด็ก ความนอบน้อม ความ humble นะ ถ่อมตัว นะ จะมีอยู่ในคุณสมบัติของเขา การเป็นคนแสวงหาโอกาส มองโอกาสตลอดเวลา เห็นไหม นี่เป็นด้านดีของเขา อีกอันนึงคือไพ่ The World เนี่ยบ่งบอกถึง ความหลากหลายต่างชาติ เรื่องภาษา เรื่องความทางไกล เรื่องเอ่อ การเก่งในเรื่องของคติชนพื้นถิ่นแต่ละสังคมเนี่ยไม่เหมือนกันเขาก็จะเก่งเรื่องพวกนี้ด้วยเช่นกันแล้วก็เป็นคนที่มองเรื่องพวกนี้ด้วยก็เป็นคนชอบนะ เออชอบสังคมนะชอบสังคมไม่ได้แปลว่าไปชอบปาร์ตี้แบบไป dance ในสังคมนะแต่ชอบวิชาอะไรที่เกี่ยวข้องกับสังคมความแตกต่างของของมนุษย์น่ะเอออันนี้ถือเป็นวิชาสังคมนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า action ของเขาว่าอะไร นะ action ของเขาอะไรยังไงนะ อัศวินถ้วยนะครับราชา ไม้อัศวินไม้นะแล้วก็สิบถ้วยอเดี๋ยวเข้มขอดูนิดนึงเพราะลืมไปนิดนึง ก็จะมีคำถามที่พี่เข้มอยากถาม เออไม่ใช่พี่เข้มอยากถามลืมถามไปเมื่อกี้นี้ก็คือเขาว่า เกี่ยวข้องอะไรกับเรายังไงถึงได้มาแอบชอบแอบปลื้มเนี่ยฮะ เกี่ยวข้องอะไรกับฉันราชา เหรียญนะครับ Hanged Man Temperance นะ แล้วก็ Chariot อาจจะเป็นคนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนที่แบบมีฐานะแล้วก็มาลงทุนอะไรบางอย่างกับงานของเรา นะเช่นสมมุติว่าเราเป็นเป็นเซลล์เป็นอะไรของบริษัทอะไรเงี้ยเขาเองก็อาจจะเป็นแบบเป็นนายทุนเป็นอะไรที่มามาทุ่มมาเดินผ่านหรือว่าเป็นเจ้านายอย่างเงี้ยก็ได้นะครับค่อนข้างมั่งคั่งและมีมี มีฐานะแต่ตัวเราจะเป็นคนที่ลุยงาน เออแต่ตัวเขาเนี่ยจะแบบ จะมีเอ่อ status อะแปลว่าอะไรอะ เออ status แปลว่าอะไรสถานะสถานะทางสังคมพอสมควรนะ แล้วก็เป็นคนที่ดูมีสถานะดูมีหน้ามีตานะครับ Hanged Man ติดใจเรานะติดใจเราพยายามปรับตัวเข้าหาเราแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบพยายามจะเดินมาทักมาทายมาคุยอ่ะช่วงนี้ออก action อะไรล่ะจีบ นะครับ อัศวินถ้วยอะไรพวกนี้จีบนะอัศวินไม้เนี่ยจะมีการเดินทางเข้ามานะครับสิบถ้วยรู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกแต่คนนี้มีการจีบแน่นอนด้วยคุณสมบัติของเรามันดึงดูดเขาเข้ามาลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับดาวยูเรนัสของคุณเด่น นะแล้วพบ เลเวอร์นี่เป็นราศีคนคู่ราศีมิถุนเนี่ยเด่นในตัวคุณส่วนตัวเขาดาวเสาร์เด่นระหว่างเรามีอะไรบ้างที่เด่นนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะอาจจะมีการโคจรหรือส่องแสงถึงใน ราศีสิงห์ ดาวพฤหัสภพที่สิบเอ็ดนะครับภพเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับโชคลาภเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ เรามาดูท้ายคลิปกันนะครับไพ่ใต้กองของเราวันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณจนแทบคลั่งวันนี้นะครับสัญลักษณ์ใต้กองไพ่ใต้กองคือ Three of Coin นะครับสามเหรียญโอ้เป็นคนที่อาจจะมีการมาเคยมาปรึกษาเคยมาพูดคุยเคยมา brainstorming และเขาชอบในความเป็นคุณเขาชอบในการเสนอทัศนคติอะไรหลายอย่างของตัวคุณนะครับชอบในการเป็นผู้ฟังของคุณเพราะการปรึกษามันต้องมีการพูดแล้วก็ต้องมีการรับฟังชอบในความใจกว้างอ่ะคือตัวเขาจะจะออก action อะไรจะแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองด้วยวิธีไหน เขาจะเป็นคนที่วางใจ นะวางใจให้กับ วิธี ตัวคุณจะเป็นคนที่วางใจให้กับวิธีคิดของเขาอะคือเขาจะคิดเหมือนหรือต่างกับคุณอย่างเงี้ยคุณจะคุณจะไว้ใจว่าเขาเองก็แก้ปัญหาในชีวิตของตัวเองได้ไม่ว่าเขาจะเลือกเหมือนที่เราคิดหรือว่าเลือกต่างจากที่เราคิดก็ตาม อันนี้เป็นคุณสมบัติเป็นด้านดีของคุณเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันครับเพื่อนๆครับ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading นะคำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ นะขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามและชมรับฟังเพื่อนๆสามารถ subscribe ไลค์แชร์เลือกกองไหนอย่าลืมมาบอกพี่เข้มกันบ้างนะเออกองไหนที่แบบ เลือกแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าเออเราชอบเราอินอะไรเงี้ยกับกองนั้นๆนะเลือกกองไหนหรือว่าเลือกเป็นประจำอยู่แล้วหรือใครเลือกมากกว่าหนึ่งกองก็บอกกันได้นะเออพี่เข้มก็ยินดีรับฟัง แล้วช่วงนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็คอมเมนต์ไว้ได้ให้พลังงานดีๆเนี่ยมัน spread ออกนะให้เราโฟกัสมันแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีแล้วรู้สึกว่ามันคาใจไม่มีที่ระบายช่องคอมเมนต์ได้เลยเล่ามาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพี่เข้มคลีนพลังงานอ๋อแต่เวลาเล่าอย่าใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณหรือว่าที่อยู่นะเดี๋ยวเป็น พี ดี พี เอ อะไรอย่างเงี้ยนะ ของตัวคุณแล้วก็ของคนที่คุณกล่าวถึงด้วยนะครับแต่เล่าได้นะเดี๋ยวเราจะคลีนพลังงานให้นี่เป็นแร่เซเลไนท์ที่พี่เข้มใช้นะครับแล้วก็ชามทิเบตนี่นะ เสียงเขาดีนะใช้คลีนพลังงานคู่กัน นะครับหรือว่าทำ grounding อะไรเงี้ยพี่เข้มก็ชอบนะ เออ ถ้าเพื่อนๆต้องการ support ช่องนะครับมีดูดวงส่วนตัวหลังไมค์หรือถ้าไม่ชอบดูดวงอ่ะอยากปรึกษาปัญหาชีวิตอยากเล่าอยากระบายเหลือเกินมีอะไรที่แบบอยากพูดคุยมากๆเลยและอยากหาทางออกมาหาทางออกร่วมกันนะครับพี่เข้มรับให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักด้วยนอกเหนือจากเรื่องของการดูดวงนอกจากนี้นะครับเรื่องของแบบ การ support ช่องนะครับยังมีการกดปุ่ม Super Thanks การกดสมัครสมาชิกช่องก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะการกดสมัครสมาชิกช่องเนี่ยมีการทำงานกับตัวตนวัยเด็ก อันนี้พี่เข้มชอบมากเลยทำงานกับตัวตนวัยเด็ก นะมีการทำงานกับตัวตนวัยเด็ก นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้คลีนพลังงานด้านลบเนี่ยตั้งแต่วัยเด็ก จนถึงปัจจุบัน อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่เข้มแนะนำนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องคลิปทุกคลิปของช่องเป็นคลิป timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้นนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีด้วยครับ